คุณโจรมลายูครับ คุณโจรมลายู BRN ครับ ผมมีเรื่องจะถามพวกคุณ คุณต้องตอบคำถามผมให้ได้ ที่คุณต้องการแบ่งแยกดินแดน คุณเอาหลักฐานไหนมายืนยันว่าดินแดนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาเป็นดินแดนของพวกคุณ คุณมีหลักฐานยืนยันไหม แต่คุณแอบอ้างว่าเป็นดินแดนของพระเจ้าของมลายูของพวกคุณ คุณมีหลักฐาน ต้องเอาหลักฐานมายืนยันให้ได้ และที่ผ่านมาคุณเคยช่วยเหลือชาวบ้านสักคนไหม เพราะเท่าที่ผมรู้ผมทราบ พวกคุณมีแต่ทำลาย ทำลาย วิธีการของพวกคุณนั้นนะ ถ้าเรียกไอ้จริงๆ แล้วอันธพาล ฆ่ามุสลิมด้วยกัน ฆ่ามุสลิมเขมรด้วย ฆ่าพระสงฆ์ ฆ่าชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้เรื่องรู้ราวกับเขา วิธีการของคุณนั้นอันธพาลชัดๆ นักรบนักสู้เขาไม่ทำแบบนั้นครับ นักสู้เขาไม่ทำแบบนั้น นักรบไม่ทำแบบนั้น นักรบไม่ทำคนที่ไม่มีทางสู้ พวกคุณคืออันธพาล คุณตอบคำถามผมมาให้ได้นะ ว่าคุณมีหลักฐานแบบใดบ้าง เอามายืนยันตัวตนเลย เอาหลักฐานมายืนยัน ใครที่ได้ดูคลิปนี้ ถ้าว่านี่ช่วยแชร์ไปให้คุณโจร BRN ได้รู้ด้วยครับ